สวัสดีค่ะ วันนี้พรพามารู้จักกับ ดอกไม้ของไทยๆที่เป็นสีเหลือง อันนี้จะเป็น ดอกของ ถั่วลิสงเถา เป็นได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็เป็น อาหารสำหรับสัตว์ด้วย เนี่ยเห็นไหมก็จะปล่อยเอ่อให้มากินเนี่ยอันนี้จะเป็นต้นไม้ของรัชกาล ที่สิบ เรียกว่าเหลืองปรียาธร สวยมาก เสียดายอะดอกไม่ไม่เยอะนะ บางต้นดอกก็เยอะ บางต้นดอกก็น้อย แต่สวยจริงๆ ของพอหน้าบ้านตัดทิ้งไปแล้วมันเกะกะ เอาไว้ใส่ผักผลไม้อย่างอื่นดีกว่า อันเนี้ยเอาไว้ไปดู ที่สำนักงานก็ได้ มันก็ไม่ไกลจากที่บ้าน บ้านเราพื้นที่ยิ่งน้อยก็อยากปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถกินได้เนาะ อย่างไม้ดอกก็ปลูกได้เล็กๆใส่กระถงกระถางได้อยู่ แต่ถ้าใช้พื้นที่แบบเนี้ยไม่ไหว เพราะว่าเหลืองปรียาธรมันเป็นไม้ยืนต้น อายุก็จะยืนด้วย สีเหลืองอร่ามสวยงามจริงๆ ดูสิคะยามต้องลมเนาะ อันนี้จะเป็นอ ทองอุไร ชื่อเขาดีอ่ะมีความหมายคำว่าทองเนาะ ทองอุไร เป็นดอกไม้ที่เหมาะสำหรับ เมืองร้อนอะอย่างอย่างเมืองไทยเนี่ย ยิ่งร้อนมากเท่าไหร่ ยิ่งแล้งมากเท่าไหร่ ดอกก็จะยิ่งเยอะ และจะออกดอกได้ทั้งปี แต่ว่าช่วงหน้าฝนนะดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม หน้าฝนนะดอกก็ ทำท่าเหมือนจะเล็ก แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะ โอ้โห ดอกช่อเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ มันจะต่างกัน แต่ความสวยงามไม่ได้ต่างกันหรอก ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเนาะ ความสวยงามเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนน่ะ ดอกเขาเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์ สู้สู้หน้าร้อนไม่ได้ ช่วงเมนา เมษาพฤษภา โอ้โห ทองอุไรนี่ ไม่ว่าเราผ่านไปถนนสายไหนเนาะ ที่ก็ปลูกริมริมถนนน่ะ ช่ออย่างใหญ่เลยแหละ มันไม่ได้เล็กๆแบบนี้นะ ช่อใหญ่มาก เห็นแล้ว ยิ่งช่วง ช่วงยุทธยา อันนี้จะเป็นบานบุรี แต่ว่านี้มันก็ตัดแต่งให้มันเป็นทรงกลมเนาะ มันยังไม่สวย เหมือนที่บ้านบ้านสวนของพร พรจะทำซุ้ม เหมือนเราทำซุ้มกระดังงาอย่างนั้นน่ะ ให้เขาเลื้อยไปตามซุ้ม ผสมกับดอกเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าโบราณนะคะไม่ใช่เฟื่องฟ้าที่ก็ปลูกอย่างสมัยใหม่เนี่ย ไอ้นั้นไม่ไม่ค่อยสวยพรชอบแบบโบราณมากกว่า ดอกก็จะสวยดอกก็จะใหญ่ด้วย ให้มันเลื้อยขึ้นซุ้มแล้วก็ห้อยระยะลงมาจะสวย เนี่ยเขาเรียกว่าบานบุรีเพราะว่าเขาจะบานได้ทั่วไม่ว่าหน้าไหนไม่ว่าที่ไหน เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตเร็วตายช้า ขนาดตัดทิ้งเนี่ยมันยังขึ้นเลย อันนี้เป็นดอกกุหลาบ กุหลาบสีเหลือง ขอโทษเด้อมันติดสีแดงมาด้วยมันอยู่ติดกัน ตั้งใจจะถ่ายสีเหลือง อันนี้จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้ดูไอ้ไอ้ฟักแฟงมันเลื้อยลงมาตรงเนี้ย ช่วงนี้ผีเสื้อเยอะมากดูสิบินกันในวันเลยอะ ข้อเสียของอ่า พวกเนี้ย